Pagina eenentwintig หน้าฉบับยี่สิบเอ็ดโอเคครับ อ่า Les negen ชุดเรียนที่เก้านะครับ De spelling van het meervoud วิธีสะกดของ พหูพจน์นะครับ ชุดนี้จะฝึกเรา สะกดคำศัพท์เป็นพหูพจน์นะครับมีกฎกติกาของมันอยู่นะครับ โอเคเรามาอ่านซ้ายมือก่อนนะ อ่านกฎก่อนนะครับ โอเคครับ ทำสีฟ้าก่อนนะเรามาอ่านตรงสีฟ้า Klinkers สระ Klinkers แปลว่าสระนะครับ R A O E U N I นะครับ พวกเรานี่คือสระนะครับ Medeklinkers พยัญชนะธรรมดานะครับ มี B C D F แล้วก็คำศัพท์อื่นๆและจบกับ Z นะครับ คำศัพท์อื่นๆที่ไม่ใช่สระเขาเรียกว่า medeklinkers พยัญชนะธรรมดานะครับ โอเคนะครับทีนี้มา ดูกฎนี้นะครับกฎนี้ตายตัวนะ Bij een lange klinker gevolgd door een medeklinker กับคำศัพท์ที่ เป็นสระยาวที่ต่อกับพยัญชนะตัวเดียวนะครับเช่น maan พระจันทร์เห็นไหม สระอานี้เป็นสระยาวใช่ไหมแล้วก็มันมีตัวพยัญชนะตัวเดียวตัว n ตัวเดียวนะ นี่ละ Poot แปลว่าขา ขาเก้าอี้ขาสัตว์ต่างๆเขาเรียกว่า poot นะครับ Been อันนี้ขามนุษย์นะครับ พวกเหล่านี้เป็นสระยาวทั้งนั้นนะครับแล้วก็จบกับพยัญชนะตัวเดียวนะครับ Komt er in het meervoud maar één klinker ในพหูพจน์จะมี แค่สระตัวเดียว คือว่า ง่ายๆนะครับเช่น maan เห็น maan ไหมพระจันทร์ พหูพจน์กลายเป็น manen นะครับ จริงๆแล้วเราต้องคิดอย่างนี้นะครับสำหรับสระยาวที่เป็นตัวพิมพ์เหมือนกันนะครับเช่นสระ อา ตัวนี้เป็นตัวพิมพ์เหมือนกันนะสระ โอ สระ เอ ตัวเป็นเป็นตัวพิมพ์เหมือนกัน สำหรับพหูพจน์ที่ สำหรับคำศัพท์ที่จบกับพยัญชนะตัวเดียวนะครับเขาจะตัดสระออกตัวหนึ่งบวก an นะครับ ก็เช่นเห็นไหม maan ในเอกพจน์จะมี R สองตัวนะครับทีนี้ สระนี้เป็นสระยาวที่ตัวพิมพ์เหมือนกันนะครับ ต้องตัดออกตัวหนึ่งตัดสระออกตัวหนึ่งบวก an นะครับเลยกลายเป็น manen เพราะฉะนั้นอันที่จำที่ง่ายที่สุดคือสระยาวตัดสระออกบวก an แต่ต้องมีแค่พยัญชนะตัวเดียวนะครับหลังจากสระนะ poot ก็กลายเป็น poten นะตัดสระโอออกตัวหนึ่งบวก an been เป็นเอกพจน์ภาวะสระเอนี่เป็นสระยาวที่เป็นตัวพิมพ์เหมือนกันตัดออกบวก an เลยกลายเป็น benen นะครับโอเคครับอ่าต่อไปมีข้อยกเว้นนะครับ maar แต่ว่า maand แปลว่าเดือนนะครับอันนี้เป็นสระยาวที่เราห้ามตัดออกเพราะว่าครับกฎกติกาของเขาคือสระยาวที่เป็นสระตัวพิมพ์เดียวกันที่ต่อกับพยัญชนะตัวเดียวตัดสระออกบวก an อันนี้เป็นสระยาวที่เป็นมีพยัญชนะสองตัวใช่ไหม n กับ d นี่เป็นพยัญชนะสองตัวนะครับห้ามตัดสระออกเราบวก an ไปเลยนะครับก็เลยกลายเป็น manen นะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้น na een lange klinker หลังจากสระยาว staan twee medeklinkers มีพยัญชนะสองตัวตั้งอยู่เราก็บวก an ไปเลยห้ามตัดสระออกนะครับก็เช่นนี่ไง maan maan จบกับตัว n ตัวเดียวอันนี้ maand มี n กับ d หลังจากสระมีสองพยัญชนะสองตัวห้ามตัดสระออกนะครับอันนี้กฎนี้ตายตัวนะครับโอเคครับกฎที่สองคืออะไรครับเมื่อกี้นี่เราได้อ่านสระสระยาวเนาะต่อไปเป็นกฎของสระสั้นนะครับแป๊บหนึ่งเออมันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่ปึ๊บมั่วเออมาแล้วโอเคครับ Na een korte klinker หลังจากสระสั้น gevolgd door één medeklinker ที่ต่อกับพยัญชนะตัวเดียวนะครับเช่นสระอันนี้ R ตัวเดียวนะครับจะมีตัวพยัญชนะตัวเอ่อตัวเดียวนะครับข้างหลังนี้นะครับอ่าก็คือตัวอย่าง man ผู้ชาย pot กระถาง tas กระเป๋า wordt de medeklinker verdubbeld อ่าอ่าอธิบาย dubbel ก่อนนะครับ dubbel แปลว่า twee นะครับก็แปลว่าพยัญชนะเขาจะเบิ้ลตัวหนึ่งนะครับ dubbel verdubbeld คือเบิ้ลนะครับอ่าเช่นข้างบนนี้เห็นไหม man นะครับเป็นสระสั้นใช่ไหมที่ต่อกับพยัญชนะตัวเดียว อ่าเราก็ต้องเติมตัวสุดท้ายมันจบกับตัวไหนเติมตัวนั้นบวก an นะครับเห็นไหม mon มันจบกับ n เติมตัว n ตัวหนึ่งบวก an เพราะฉะนั้นกลายเป็น mannen นะครับ ดู pot ครับ pot กระถางใช่ไหม เป็นสระสั้น เติมตัวสุดท้ายก็เติมตัว t ตัวหนึ่งบวก an กลายเป็น potten นะครับ tas กระเป๋านะครับ อันนี้ก็เป็นสระสั้นใช่ไหมก็เติมตัวสุดท้ายบวก an นะครับ tassen นะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นสระยาวที่จบกับพยัญชนะตัวเดียวนะครับ ตัดสระออกบวก an สระสั้นที่ต่อกับพยัญชนะตัวเดียว เติมตัวสุดท้ายมันจบกับตัวไหน เติมตัวนั้นแล้วก็บวก an นะครับ maar แต่ว่านะครับ maand นะครับ กลายเป็น maanden นะครับ อันนี้สังเกตดูนะ สระสั้นจะจบกับพยัญชนะสองตัวนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะไม่เติมตัวสุดท้ายนะระบบ an ไปเลยนะครับ maanden นะครับ Klinker gevolgd door twee medeklinkers ก็คือสระที่ต่อกับพยัญชนะสองตัว เราจะบวก an ไปเลยจะไม่เติมตัวสุดท้ายนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นสระยาวที่จบกับพยัญชนะสองตัวนะครับ เราจะไม่ตัดสระออกบวก an ไปเลยนะครับ สระสั้นที่จบกับพยัญชนะสองตัวนะครับ หลังจากสระจะไม่เติมตัวสุดท้ายบวก an ไปเลยนะครับ อย่างอื่นคือตามกฎเขาอยู่นะครับ โอเคอ่าต่อไปนะครับ กฎต่อไปโอเค Bij een woord dat eindigt op F กับคำศัพท์ที่จบกับตัว F นะครับ ตัวสุดท้ายจบกับตัว F wordt de F in het meervoud een V ตัว F ถ้าเป็นพหูพจน์จะกลายเป็นตัว V นะครับ Bij een woord dat eindigt op S กับคำศัพท์ที่จบกับตัว S นะครับ wordt de S in het meervoud een Z ตัว S จะเปลี่ยนเป็นตัว Z นะครับ แล้วก็บวก an นะครับเดี๋ยวมีตัวช่วยอยู่นะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นตัวไหนจบกับ S S จะกลายเป็น Z บวก an นะครับ ตัวไหนจบกับ V นะครับ ตัว V จะเอ่อ เดี๋ยวอันนี้พิมพ์ผิดมั้งเนี่ย อันนี้ต้องเป็นตัว S นะครับ อันนี้พิมพ์ผิดนะ อันนี้ต้องเป็นตัว S เห็นไหมอันนี้เปลี่ยนให้อาจารย์หน่อย เปลี่ยนเป็นตัว S ให้หน่อยนะ S ตัวนี้นะ เพราะฉะนั้น De woorden in het Nederlands eindigen nooit เออไม่ใช่ อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยน อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนครับ โอ้ เกือบผิดไป De woorden in het Nederlands eindigen nooit met een V of met of de Z คำศัพท์ในภาษาดัตช์จะไม่มีคำไหนที่จบกับตัว V หรือกับจบกับตัว Z นะครับ โอเคครับ โอเคครับ เรียงเป็นให้เราจำกฎนี้ไว้แล้วนะครับ ก็คือข้างล่างนี้นะ ข้างล่างนี้ S wordt Z plus A N นะครับคำศัพท์ไหนจบกับตัว S จะกลายเป็นตัว Z บวก A N สำหรับสระยาวอย่างเดียวนะครับ เพราะสระสั้นเราจะเติมตัวสุดท้ายบวก A N สระยาวสำหรับสระยาวตัว S จะกลายเป็น Z บวก A N F wordt V plus A N F จะกลายเป็นตัว V แล้วก็บวก A N นะครับ โอเค กดกติกาอธิบายให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาอ่านตัวอย่างการนะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้นะครับ ข้อ R เขาบอกว่า klinkers en medeklinkers สระและพยัญชนะธรรมดานะครับ โอเค อ่า ยกตัวอย่างให้หลายตัวอย่างอยู่นะครับ เช่นข้อนี้นะครับ อ่านตาม De Laan ถนน ถนนนอกเมืองนะครับ เขาเรียกว่า De Laan สังเกตสระนะ มันเป็นเป็นสระยาวเนาะ ต้องตัดออกตัวหนึ่งบวก A N ภาพพจน์กลายเป็น De Lanen นะครับ De straat ถนน อ่า สังเกตดูนะ สระ R เป็นสระยาวที่เป็นตัวพิมพ์ตัวเดียวกันนะครับ เราจะตัดสระออกตัวหนึ่งบวก A N ทีนี้วิธีออกเสียงต้องออกสระยาวเหมือนเดิมนะ De straten นะครับ ไม่ใช่ว่าออกเสียงสั้นนะ ต้องออกเสียงยาว De straten ถนนหลายถนน อ่าสำหรับสระสั้นคืออะไรครับจำได้ไหมสระสั้นเติมตัวสุดท้ายบวก A N เนาะเพราะฉะนั้น ข้อนี้คือ de tas กระเป๋า สระสั้นที่จบกับพยัญชนะตัวเดียว จบกับตัวไหนเติมตัวนั้นเห็นไหมจบกับตัว S เติมตัว S บวก A N De tassen กระเป๋าหลายๆใบนะครับตัว S จะไม่เปลี่ยนเป็น Z นะครับ อย่าหลงลืมนะครับ S จะเปลี่ยนเป็น Z โดยเฉพาะถ้าเป็นสระยาวนะครับ Het hek รั้วนะครับพาพจน์กลายเป็น de hekken รั้วหลายๆรั้วนะครับเห็นไหมสระสั้นจบกับตัวตัวสุดท้ายจบกับตัวกาเติมตัวกาวิธีเขียนเติมตัวกาตัวหนึ่งบวก A N นะครับก็ออกเสียงสั้นเหมือนเดิมนะ de hekken นะครับรั้วหลายๆรั้วโอเคครับ De bot กระดูกนะครับ De bot บอไม้สโลลดรูปต่อเต่าเพราะฉะนั้นเราจะบอไม้ต่อเต่าไปเลยนะเออไม่ใช่ทอทหารเตอยู่ข้างหลังเป็นทอทหารบอไม้ทอทหารก็เป็น bot De bot พาหุพจน์สระสั้นเติมตัวสุดท้ายบวก A N กลายเป็น de botten นะครับกระดูกหลายๆกระดูกนะครับโอเคขวามือนะครับ The boat เรือใช่ไหมอันนี้ bot สระสั้น boat สระยาวนะครับสระโอลากยาวเลยนะครับ The boat เรือนะครับสระยาวตัดออกบวก A N ก็กลายเป็น de boten เรือหลายๆลำนะครับโอเค De pot กระถางกลายเป็น de potten กระถางหลายๆกระถางนะครับเติมตัวสุดท้ายบวก A N เหมือนเดิม De poot ขา กลายเป็น de poten ต้องลากเสียงยาวเหมือนเดิมครับลากสระยาวเหมือนข้างหน้านะครับ de poten ครับขาหลายๆขานะครับโอเคครับต่อไปนะครับ De golf คลื่นน้ำนะครับพาพจน์กลายเป็น de golven คลื่นน้ำหลายๆคลื่นนะครับอันนี้จบกับ A หลังจากสระสั้นเราจะไม่เติมตัวสุดท้ายเพราะอะไรครับมันจบกับ L F ใช่ไหมอันที่เปลี่ยนคือ F จะเปลี่ยนเป็น V บวก A N ไงพาพจน์ตัว F จะเปลี่ยนเป็น V นะครับ De golven คลื่นน้ำหลายๆคลื่น De brief จดหมายนะครับสังเกตสระอีครับสระอีนี่เป็นสระยาวใช่ไหมใช่แต่เป็นสระยาวที่เป็นตัวพิมพ์ไม่เหมือนกันไม่เหมือนก็เหมือนกับ R กับ O นะครับสระอีนี่เป็นสระยาวนะครับ เหตุผลของสระยาวที่ เราตัดออกไม่ได้เพราะเราห้ามตัดมันเด็ดขาดถ้าตัดออกตัวหนึ่งจะไม่ใช่เป็นสระอีแล้วนะครับ เราจะตัดสระออกโดยเฉพาะถ้าเป็นสระตัวพิมพ์เหมือนกันอันนี้สระยาวที่เป็นตัวพิมพ์ไม่เหมือนกันก็คือว่ากฎกติกาของสระยาวก็คือตัว F จะเปลี่ยนเป็น V บวก A N นะครับเลยกลายเป็น de brieven จดหมายหลายๆฉบับนะครับ โอเคครับ De roos ดอกกุหลาบนะครับ สระโอเป็นสระยาวที่ตัดออกได้เพราะมันเป็นตัวพิมพ์เหมือนกันนะครับก็ต้องตัดมันออกแล้วสำหรับ สำหรับสระยาวตัว S จะเปลี่ยนเป็น Z บวก A N นะครับ ก็กลายเป็น de rozen พวกดอกกุหลาบหลายๆดอกนะครับ Het huis บ้าน สระ I นี่เป็นสระยาวที่ตัดออกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวพิมพ์เหมือนกันเราห้ามตัดมันออกกฎกติกาของสระยาวก็คือตัว S จะเปลี่ยนเป็น Z บวก A N de huizen นะครับบ้านหลายๆหลังนะครับ โอเคนะครับหน้ายี่สิบเอ็ดก็เรียบร้อยแล้วหวังว่าเข้าใจกฎกติกาถ้าไม่เข้าใจก็มาเปิดซ้ำใหม่อีกรอบให้มันเข้าใจนะครับ เพราะกฎกติกานี้มันสำคัญอย่างยิ่งนะครับ โอเคนะครับกดชุดต่อไปเลยนะครับกดหน้าต่อไปเลย